โอเค ของแม่มี1เหรียญ พี่มะปรางก็มี1เหรียญ น้องปายก็มี1เหรียญ เดี๋ยวเรามาทายกันนะคะว่า เหรียญของแต่ละคนจะอยู่ข้างซ้ายหรือข้างขวา ชึบ
ค่ะ
ไหนคะพี่มะปราง ของพี่มะปรางอยู่ข้างไหนนะ ข้างนี้
ข้างขวา
ข้างขวา น้องปายล่ะ อยู่ข้างขวาเหมือนกัน
ช้า
ของแม่ก็อยู่ข้างขวาเหมือนกัน
ไม่ใช่
นี่ไงข้างขวา <laughs> ไหน
ต่อไป
เอาของใครก่อน ใครจะเป็นคนทายก่อน น้องปายเหรอ
ปะปัง
น้องปายกับน้องปาย แม่ว่าของอยู่ข้างนี้ ถูกไหม ไม่ใช่ ของน้องปายล่ะ ของปายอยู่ข้างนี้ ถูกต้องทายแม่นะ ชึบชึบชึบอยู่ข้างไหนคะ
ข้างนี้
เอ็น เอ็ดเอ็ด
อันนี้
ปิ้ง ถูกต้อง เอาใหม่นะ ชึบชึบชึบอยู่ข้างไหน
ข้างนี้ นั่นไหน
เอ็ดเอ็ด
ข้างนี้นั่นไหน
ถูกต้อง
จะมาด้านไหนเอเอด้านไหน
ข้างไหนเอ็ดเอ็ด
ข้างไหน
ข้างนี้
ถูกต้องด้านไหน
เก่งมาก
ให้มีรางวัล
ข้างนี้
แม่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 คะให้มีรางวัล
เอ็ดเอ็ด ข้างนี้ ปิ้ง ถูกต้องรางวัลเหรอโอเคเดี๋ยวแม่จะให้รางวัลนะ
แม่ แม่ไหน
นักเรียนทั้งสองคนไม่ใช่ <laughs> เด็กๆทั้งสองคนทายนะคะว่าอยู่ข้างไหน ชึบชึบอยู่ข้างไหนคะ
ข้างนี้
อ้าว ปิ้ง ถูกต้องให้รางวัลเลยมาให้รางวัลหอมแก้ม ให้รางวัล หอมแก้มคนละฟอด
ไม่ฟังหนู
อ่ะพี่ฟัง
แม่เราจะจากไหน
โอเคค่ะ
เอา
เอาอะไร
ได้ดี มัน
<laughs> ไหนคะพี่ฟังข้างไหน
ข้าง
ข้างนี้ ปิ้ง ถูกต้องหอมแก้มแม่
ไม่นอนนอนว่าไปยังไม่ได้
<laughs> เหรอ อ่ะน้องไปล่ะ แค่นี้ ปิ้ง ถูกต้องหอมแก้มแม่ นั่น
แม่ตาแม่
ตาแม่นะ โอเค นั่งดีๆพี่ปานั่งดีๆ
จะเราละ
<laughs> ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งนะคะ ที่สามารถเล่นกับลูกได้นะคะ
ไม่ตั้งไหน
โดยที่ เพื่อที่จะให้ลูกห่างมือถือนะคะ
แบบนี้ นี่
อยู่ข้างนี้เหรอ ปิ้ง ถูกต้อง มาหอมแก้มเลย มา
ให้ แม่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 ค่ะใครให้คนละชิ้นนะ
อุ้ย จ้ะ อ้าว ทำไมมี2เหรียญล่ะ มีเหรียญอะไรบ้างนี่ดูสิ
ไม่เป็นไรพี่เล่นแป๊บเดียวพี่เล่น
โอเคโอเค แม่ให้พี่เล่นแป๊บเดียว
แม่นี่
น้องปายล่ะ น้องปายทำอะไรคะ
แม่ลาลาลาดีเฉียนหนูไหมดู
ได้ยิน โอ้ เอามาทำ เอาเหรียญมากระทบกันเหรอคะ
ใช่เอามาดูกัน
เอาเหรียญมารวมกันแล้วมันจะได้ยินเสียงใช่ไหมคะ เป็นการกระทบกัน ระหว่างวัตถุสองอย่าง วัตถุสองสิ่ง
เอามา
ที่เป็นโลหะ หรือว่าเหล็ก
แม่ดู
เมื่อมากระทบกันแล้วมันก็จะมีเสียงเกิดขึ้นใช่ไหมคะ เสียงดังยังไง เสียงดังว่ายังไง แกล้งแกล้งเหรอ
ใช่เบื่อดันตก
เหรอ
ใช่แม่ดู แม่ดู
จ๊ะ
ได้ฉันก็
ได้ยินเสียงเงินใช่ไหมคะ น้องปายได้ยินเสียงไหม
แม่
เอา ตกแล้วที่เลย ไม่ได้ต้องเอาไปล้างก่อน
แม่พี่บ้าปะ
เดี๋ยวมันจะเผ็ดนะเดี๋ยวมันจะแสบตาโอเคไหมพี่ปาแบ่งน้องในลูกหนึ่งเหรียญ ลองดูซิว่าถ้ามีหนึ่งเหรียญ มันจะดังไหม
ไม่ดัง
ไม่ดังเพราะว่าไม่มีอะไรมากระทบกันใช่ไหมคะ
ถ้ามีเยอะกลัว
ถ้ามีเยอะก็จะได้ยินเสียงใช่ไหม
มี
บ๊ายบาย